ครับอันนี้เป็นด้วงสาคูนะครับที่เราเลี้ยงมาเรียกว่าตัวเต็มวัยพร้อมจำหน่ายนะครับพร้อมที่ไปแปรรูปนะครับแปรรูปเป็นอาหารในรูปแบบต่างๆนะครับอันนี้ก็คือด้วงอายุ4จุกครบ40 วันนะครับที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ40 วันอันนี้นะครับอันนี้คือด้วงลักษณะของด้วงที่นะครับแก่นะฮะพร้อมที่รับประทาน นะครับ หรือว่าส่งตลาดก็ได้นะครับระยะนี้ ครับผม นะครับสังเกตดูว่าด้วงตัวเต็มวัยนะครับสีสัน นะครับสีตรงหัวนะครับอันนี้คือด้วงตัวเต็มวัยเหมาะกับการรับประทานนะครับมีคุณค่าทางอาหารเยอะมากนะครับ ลักษณะหัวจะออกสีน้ำตาลนะฮะน้ำตาลส้มๆออกนะครับลำตัวนี้จะออกเหลืองนะฮะเหลืองออกค่อนข้างทางน้ำตาลอันนี้ถือว่าด้วงโตเต็มวัยเต็มที่ นะครับมีคุณค่าทาง อาหารเยอะมากนะครับตรงนี้นะฮะจะรวมด้วยโปรตีนแร่ธาตุต่างๆ นะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้อาชีพการเลี้ยงด้วงนะครับเหมาะกับการที่จะเป็นอาชีพเสริมนะฮะหรือว่าบางท่านอาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้ ในช่วงเศรษฐกิจช่วงยุคโควิดนั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะเลี้ยงอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับโดยที่ไม่ออกไปไหนนะครับดูแลก็ง่ายมากนะครับไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากเลยครับเหมาะกับการที่ว่า ให้ปู่ย่าตายายที่บ้านเลี้ยงดูก็ได้ นะครับตรงนี้เหมาะมากนะครับและอย่างคุณค่าทางโภชนาการเยอะมากการขายแบ่งก็จะขายแถวบ้านก็ได้นะครับถ้าแถวบ้านเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่200 250 300นะครับขึ้นอยู่ความต้องการของตลาดนั้นๆขึ้นอยู่กับขนาดของว่าด้วงเราขนาดไหนนะฮะ ขนาดนี้ก็ประมาณ250นะครับถ้าใหญ่กว่านี้หน่อยก็ประมาณ300นะครับตัวนั้นนะฮะ แต่ไม่ควรที่จะเกินที่ประมาณไม่ควรที่จะเกิน180ตัวต่อโลนะฮะอันนั้นเป็นถือว่าช่วงที่180ตัวโลเป็นช่วงที่น่าทานนะฮะทานง่ายนะครับ ใหญ่กว่านั้นมันก็ดูแบบใหญ่ ใหญ่ไปนะฮะ นะครับ ส่วนช่วงที่สำคัญที่สุดคือช่วงของการเพาะเลี้ยงนะครับเขาเรียกว่าการลงกระมังฟักนะครับเราจะใช้สาคู นะครับใช้สาคูบดนะฮะอันนี้แล้วก็ผสมด้วยอาหารวัว3 ขีด นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับคลุกเคล้าใส่น้ำนะครับน้ำประมาณ2 ลิตรนะครับประมาณ2 ลิตร กะเลยนะครับประมาณ2 ลิตรนะครับ2 ลิตรคลุกเคล้าเข้ากันเลยนะครับ ที่เรียกว่ามะพร้าวเต๋านะครับโปะโรยหน้า ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อแล้วนะครับ เราไม่ได้ฆ่าอะไรนะฮะเราฆ่าแมลงตาม แมลงศัตรูตามธรรมชาติ นะครับเช่น แมลงวัน หนอนแมลงวันลายนะครับอาจจะไข่ไว้ในนี้ หรือว่าจะเป็นไรนะครับ ซึ่งจะทำเป็น อันตรายต่อด้วงที่เราเพาะนะครับก็โทษจะมีแมงหวี ตามธรรมชาติซึ่งจะมาเกาะกิน กล้วยนะครับ อันนี้เราก็ใช้ น้ำตาลทรายแดงนะครับที่ทำจากอ้อยนะครับ สามารถที่จะเป็นอาหารให้กับพ่อแม่พันธุ์ในช่วงอยู่ในกระมังฟักนะครับ ต่อไปใส่พ่อแม่พันธุ์เลยครับ
อันนี้ตัวผู้ <laughs> เขาจะซนมากอะ <laughs> ซนมากเลย
ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้นะคะ
อัน
ตัวเมีย
นี้ตัวผู้ ลักษณะตัวผู้ไม่เหมือนตัวเมียตัวแตกต่างตรงปลาย ตัวผู้นี่จะมีปลายตุ่มๆอยู่มีขนอยู่ตรงตุ่ม
นี่ตัวผู้ตัวนี้
นี่เดี๋ยว
ตัวผู้ครับ นี่ตัวเมียครับ
นี่ เห็นไหมนี่ ตัวผู้นี่จะมีปลายตุ่มๆที่ ปลายขนเรียกปลายขนนะฮะ ตัวเมียจะไม่มีตัวเมียจะเล็กยาวโอเคส่วนจะไป ผสมพันธุ์นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย ก็จะหาเจอคู่เขาเขาจับผสมพันธุ์ นะครับซึ่งพ่อแม่พันธุ์เนี่ย เขาจะลงไปกินอาหารข้างล่างเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาไข่อยู่ข้างบน นะครับ โอ้นะครับเช็ดให้เรียบร้อย นะครับ เพราะว่าถ้าเช็ดไม่เรียบร้อยเนี่ยเขาจะ มากินอาหารตรงนี้แล้วก็ไข่พอไข่แตกออกมาปุ๊บก็จะลงไประมังซึ่งจะไปทำลายตัวอ่อนของเรา เสร็จแล้วครับแล้วก็หา อันนี้ หนักไว้เพราะว่าตัวค่อนข้างแข็งแรงเขาสามารถที่จะดันฝาออกมาได้นะครับดันฝาออกมาได้ นะครับอันนี้คือเป็นการใส่ขั้นตอนของการ ลงกระมังฟักเขาเรียกว่าลงกระมังฟัก นะครับอีกประมาณ15 วันนะครับเราจะเก็บพ่อแม่พันธุ์ออก นะฮะครับเลี้ยงง่ายขั้นตอนฟอกอาหารง่าย นะครับ <coughs> ที่สำคัญคือ อย่าไปเปิดไปคุยเขาปล่อยให้อยู่แบบนี้ เราเปิดได้ไหมได้ เราเปิดดูเพื่อจะดูว่า น้ำแห้งไหมดูแค่ความชื้นในน้ำ ถ้าน้ำแห้งแล้วหาไอ้สเปรย์ฉีดมาฉีดฉีดฉีดพรมเขาหน่อยหนึ่งนะฮะ
อันนี้คือจบหรือยังครับ
อันนี้คือจบขั้นตอนขั้นแรกนะฮะขั้นตอนต่อไปคือการ ให้อาหาร นะครับอันนี้ขั้นตอนแรกนะฮะเสร็จแล้วก็เอาไปวางในลักษณะนี้ เป็นแถวอย่างนี้นะฮะ พ่อแม่พันธุ์นะครับใช้5คู่นะครับคู่ละ10 บาทก็50 บาทนะครับพ่อแม่พันธุ์อาหารนะครับสาคูนะครับใช้ทั้งหมด3ครั้งครั้งละ2 กิโลกิโลละ10 บาทก็60 บาทนะครับเป็น110 บาทนะครับอาหารวัวนะครับใช้3ครั้งนะครับ ครั้งละ10 บาทนะครับก็30ก็เป็น100 กว่าบาทนะฮะ นะครับทั้งหมดนี้คือครบวงจรเลยสำหรับพ่อแม่พันธุ์นั้นเราสามารถที่จะนำไปใช้ครั้งต่อไปได้ นะครับ ในการขาย ใน40 วันนี้จะได้ผล นะผลผลิตต่อหนึ่งกะละมังจะอยู่ที่เอา8 ขีดถึง1 กิโลนะครับในจำนวนที่180 ตัวต่อกิโล นะครับเราก็จะขายได้นะครับขายเท่านี้ก็ประมาณ250 บาท นะครับซึ่งกำไรก็ประมาณ100 บาทต่อ1กะละมังครับผมต่อการเรียกเน้น1 ครั้งครับ
แล้วพ่อแม่ยังได้อีกกัน
ครับ พ่อแม่พันธุ์ก็สามารถที่จะไปลงได้อีกนะครับอีกประมาณ4 ครั้งนะครับถ้าตัวพ่อแม่พันธุ์แข็งแรงนะฮะหรือว่าลงไปจนกว่าที่เขาจะตายไปตามธรรมชาติเลยครับ นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ที่ฟาร์มนะคะ เลี้ยงทั้งหมดอยู่ที่300กระมัง ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาตอนนี้เข้าเดือนที่4ค่ะ รายได้ต่อเดือนก็อยู่ตกเดือนละ 10,500 บาท
อันนี้คือกำไร
ค่ะ
เหมื
ทั้งฟาร์มนี่คือให้สัญลักษณ์ว่าอย่างเงี้ยก็คือมีพ่อแม่พันธุ์อยู่ในกระมัง
อน
ค่ะ เป็นชุดลงเพาะนะคะค่ะ ส่วนที่ไม่มีขวดน้ำก็คือชุดที่เติมมีแต่ตัวด้วง เราได้เก็บพ่อแม่พันธุ์ออกแล้วค่ะ
แต่ไม่ต้องคนเยอะนะครับเดี๋ยว เขาดราม่ากันว่าชุมนุมเกินกัน เราแบบให้ห่างกัน
เราก็ทำชี้ไปเรื่อยๆ
อันนี้จะเป็นข้าวฝักเราเข้าฝักไว้เพื่อลดต้นทุนค่ะ
อ๋อ ข้าวฝักก็คือเป็นพ่อแม่พันธุ์
ใช่ค่ะ
เก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์
12อันนี้ใช้สำหรับไล่แมลงธรรมชาติ
อันนี้ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่ไคร้หอม ใช่ไหม
ใบตะไคร้บ้านเราเนี่ยค่ะป้องกันแมลงหวี่ได้ดีมากเลยค่ะเอามาวางอย่างเงี้ยค่ะ
มันเลย ภูมิปัญญาชาวบ้านนะเนี่ย
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
เอ๊ะได้มาไหน คอที่อยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้น้ำพริกเหลือเนี่ย
ไปนวด
อย่าว่า
อันนี้ดักฝัก ด้วง
อันนี้คืออะไร
นี่น้ำยาด้วงค่ะ
เนี่ย
อันนี้น้ำยา
อ๋อ
ปลา
ครับพี่
ครับ สำหรับประเด็นที่มาที่ไปในการเลี้ยงด้วงตรงนี้นะเมื่อก่อนเราก็มีอาชีพประจำทำอยู่นะฮะทีนี้ว่าพอช่วงเข้าสู่ยุคโควิด นะครับเราต้องเป็น มีผลกระทบต่ออาชีพประจำนะฮะเราก็ต้องมาหาอาชีพเสริม แล้วก็ศึกษามาเรื่อยนะครับจนมาจบที่ว่าการเลี้ยงด้วงสาคู นะครับตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือว่า1ใช้เวลาเลี้ยงระยะสั้นนะครับเพียงแค่ 35-40 วันเราก็สามารถที่จะ จำหน่ายด้วงได้แล้วนะฮะตลาดจำหน่ายก็หาง่ายครับ ตลาดจำหน่ายแถวบ้านหรือว่าไปส่งบริษัทที่รับซื้อนะครับเป็นราคาที่แน่นอนนะฮะตรงนี้ใช่ไหมคุณเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าท่านอยากจะสนใจเลี้ยงตรงนี้นะครับนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์คุณเจี๊ยบเบอร์อะไรเอ่ย
ค่ะเบอร์064นะคะ8263242ค่ะ
ครับผมได้เลยครับยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกขั้นตอนนะครับผมครับ